สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
เราจะมาดูเพลงของ Txrbo นะคะ featuring คาดว่าน่าจะ feat กับ Bay six กับแอ Lala
ลาล่ะ
ใช่ชื่อเพลงว่านิรันดร์
ใช่
แต่ฉันเคยได้ฟังไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะ
ทางนี้ยัง ไม่มั่นใจว่าฟังไปหรือเปล่าแต่แต่ไม่เคยกดเข้าไปแต่ไม่รู้มันแบบผ่านมาโดยไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
เออมันมันจะรันมาเองอะ
เออ
แต่คาดเดาว่าเหมือนจะฟังแล้วอะ
ใช่
เอาเป็นว่าไป
ไป
อุ้ย พีคมาก
อันเนี้ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนโปรเจกต์ที่ไฮคาวเหมือนแบบ ทำแบบกับ
ทำกับ
อาเซียนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าลาวนะคะ
เออ
เห็นว่ามีต่อไปเดี๋ยวจะอาจจะมีเวียดนามด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นศิลปินคนไหน
เพลงนี้คือเพราะมากฉันชอบฉันบอกเลย ต้องฟังดู
ต่อให้ฉันไม่มีวันตาย แต่ถ้าต้องพบว่าไม่มีเธอ ยังไงก็ไม่ยอมรับข้อเสนอ และหากพรุ่งนี้เธอต้องตาย เธอจะเชื่อไหมฉันไม่เสียดายเพราะไม่ว่าที่ไหนเธอไปฉันไป อย่างน้อยก็ลาเธอได้พูดสักคำได้กอดคน
แต่ตัวฉันอะชอบสไตล์การร้องของ Txrbo อยู่แล้ว มันมีความแบบลากๆนะ
ฉันไม่โทษฟ้าทะเลภูเขาหรือแม่น้ำแค่เพราะชะตาทำให้ต้องพรากเธอจากฉันไป แม้ต่อจากนี้เส้นทางที่เหลือไม่มีจะอยู่ข้างกาย Baby นิรันดรรักที่มีนิดนิรันดร
ฉันนึกว่าเขาเป็นคนไทยเว้ยฉันก็เพิ่งรู้จากเธอเมื่อกี้แหละ
ไม่ใช่ ไม่ไม่เขาเป็นคนลาวเขาคือคนที่ร้องเพลงตื่นจากฝันอะที่เราเคยคิดว่าเราจะทำแต่ว่ามันนานมากจนเราก็คือไม่ได้ทำ
จริง
เธออาจจะต้องถ้าเกิดเปิดอะเธอน่าจะเคยได้ยินบ้างแหละเธอถ่าย ติ๊กต็อก
เออเดี๋ยวต้องไปลอง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี้ แต่คู่นี้ก็คือร้องเพลงไอ้เพลงตื่นจากฝันก็คือติดหูมากเหมือนกัน
โอ้ฉันชอบ
อันเนี้ยเนี่ยพอมีภาพมีแบบลายประสานแล้วอะ ดี
ทุกครั้งเมื่อตอนหลับตานั่งคิดถึงทุกวันเวลาคอยยังเห็นภาพเจ้าลอยมาใจลึกๆว่าอยากจะลาขาดเจ้าไปมันจะ
เสียงเขาดีมาก สองคนเนี้ย แล้วก็รวมกับ Txrbo อีกคือแบบโอ้
แต่เหมือนลักษณะการไอ้นี่เขาอะด้วยเสียงด้วยอะไรเงี้ยเหมือนไปในทางเดียวกันอะมันเลยยิ่งดูเข้ากันมาก
เออเออสไตล์คล้ายๆกัน ฉันเลยจะเพราะว่าฉันไม่รู้ไงแล้วฉันฟังแต่เพลงอะไรเงี้ย คือไม่ได้ดู เอ็ม วี ก็เลยรู้สึกว่าเพลงมันแบบ พอดีเข้าใจว่าเป็นคนไทยหมดเลย <laughs> ความรู้ไปสู่จริงๆรู้จักแค่ Txrbo
ๆแต่เพลงเพราะเพลงเพราะมาก เสียงผู้หญิงคือแบบ อันนี้เป็น feel ยมทูตปะ
อืม
อันนี้เดานะ เหมือนแบบว่าผู้ชายไม่ยอมให้ผู้หญิงไปอ่ะ คืออยากจะให้เธอ
อ้อนวอนอะไรอย่างงี้
เออแบบยังไงก็คืออยากจะให้เธออยู่อะไรเงี้ยตาม
ฉันไม่โทษฟ้าทะเลภูเขาหรือแม่น้ำแค่โปรดชะตาทำไมต้องพรากเธอจากฉัน
ดี เท่นะ
ไป แม้ต่อจากนี้เส้นทางที่เหลือไม่มีเธออยู่ข้างกาย Baby นิรันดรรักที่มีนิดนิรันดร
เสียงผู้หญิงเขาเพราะเนาะมันมีความแบบ อืมมันติดหูอ่ะ เป็นเพลงที่ลงตัวมากจริงๆก็คือไม่ไปแล้วใช่ไหม
กำลังจะไป
อ่า
หรือไม่อ่าคนที่คุม <laughs> อาจจะเป็น feel เหมือนอะไรสักอย่างที่จะพาเธอไปอะ โรคร้ายหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แบบยื้อไม่ได้แล้วอะต้องไปแล้วจริงๆหมดเวลาแล้ว ก็เป็น แต่เพลงดีเพลงเพราะมาก
เห็นไหมบอกแล้วว่าเพลงดี confirm ผู้หญิงนึกไม่ออกต้องเดี๋ยวเราเข้าไปฟัง
เดี๋ยวเปิดตื่นจากฝันแป๊บหนึ่งเธอก็น่าจะรู้แล้วจริงๆฉันคือเธอเล่น TikTok เธอจะต้องเคยฟัง
ต้องเคยได้ยินใช่ไหม
อืมต้องเคยได้ยินบ้างแหละ
อาจจะเคยได้ยินแต่เดี๋ยวก่อนต้องเข้าไปดู
เนี่ยตอนนี้แหละเดี๋ยว
ตอนนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยแหละตอนนั้นแหละ
ได้ เราสามารถเข้า hook เลยไหมล่ะเพราะว่าใน TikTok มันจะขึ้น hook นะเพื่อน แต่ว่าเราไม่รู้คือเขาเป็นคนเขา cover หรือว่า
เขาร้องของเขาเลยดูยอดวิวด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ แต่ไม่เคยดู เอ็ม วี แต่ว่า
ฉันฉันก็ไม่เคยดูเฮ้ยหรือกูเคยดู <laughs> เฮ้ย
ไม่รู้
จำไม่ได้ว่าตัวเองดู เอ็ม วี หรือเปล่าแต่รู้ว่าเพลงอะฟัง ให้ฟังสักครึ่งเลย
คุณคุณ
แต่ดีมาก พี่สาวฉันยังติดเลย และพี่สาวฉันก็คิดว่าเป็นคนไทยเหมือนกัน
อืมตอนกูฟังเขาแล้วกูเข้าใจว่าเขาเป็นคนไทยกูพูดเลยโอ้ยเสียงดีมากคุณคุณแหละตั้งใจมากอะตั้งใจฟังมาก
มันดีฉันชอบมากเพลงเนี้ย
ฉันชอบฉันชอบสไตล์คนร้องเพลงประมาณเนี้ย
อืม
อืม
และอันเนี้ยดนด้วยดนตรีด้วยเสียงอ่ะคือดีมาก
อืมมันมีความแบบอ่ะ
นึกออกใช่ไหมคือเธอต้องเคยฟัง เธอเล่น TikTok เธอต้องเคยฟัง
ชอบแบบว่า
ช่วงนั้นฉันก็ติด
เยี่ย
จะเอาจนจบไหม หรือจะ
เดี๋ยวไปฟังต่อทีหลัง
อ่ะโอเค ก็จะจบอยู่แค่ตรงนี้นะ <laughs> เพราะเราตั้งใจจะดูเพลงนิรันดร์นะคะ
ใช่อันนี้เป็นแบบของแถมกรุบกริบ
เออนิดหน่อยแบบว่า ก็ให้ดูกันไป
เออมีความงงกับตัวเองไงว่าเคยฟังหรือเปล่า
อย่างที่บอกแล้วมั่นใจว่าเธอต้องเคยฟัง เพราะว่าเหมือนก็น่าจะดังมาจาก TikTok เนี่ยแหละที่ทำให้คนแบบ
TikTok ส่วนใหญ่เราจะรู้จัก TikTok ไงมันก็จะแบบว่า
ฉันน่ะเห็นมันขึ้นในหน้า
ใน YouTube
เออหน้า YouTube เนี่ยแหละ แล้วก็ก็เหมือนมีคนไอ้นี่พอดีว่าแบบ มันเป็นเพลงดังใน TikTok นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
มัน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 ดีอ่ะฉันชอบเสียงเขาเสียงอ่าสามคนเขาเป็นสไตล์เดียวกันอะ
แต่ดี ใช่เสียงเขาสามคนคือแบบไปในทางเดียวกันมันแล้วมันเข้ากันเหมือนลักษณะเพลงต่างๆคือแบบคล้ายๆกันอะ
เออ อืมมาส่งเสริมเขาอะเออ
เออมันก็เลยยิ่งทำให้เพลงนิรันดร์มันออกมาแบบ
มันดีอ่ะ
มันดีดีมากๆด้วยเสียงทั้งสามคน
มัน perfect มาก ใช่ มันต้องไปฟังอีกจริงๆใช
และก็เพราะมาก ทางนี้เพิ่งได้ฟัง่เพราะฉะนั้นต้องกลับไปฟังต่อแล้ว
คือแบบเพลงดีมากจริงก็คือถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังก็คือต้องไปฟังห้ามพลาดคืออันเนี้ย
เออเพลงดีเพลงดี ใช่
confirm ว่าดีของแท้
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย